ครับวันนี้รายการ Just Football นะครับผมวันนี้ผมได้ข่าวว่าพี่ๆน้องๆนะครับอยากเห็นรองเท้าสตั๊ดพบทุกคู่ในบ้านนะครับจะเอามารีวิวให้หมดเลยนะครับว่าจะมีรุ่นอะไรบ้างแล้วก็มีคู่ไหนที่พบใส่แล้วก็ไม่ใส่นะครับ ไปดูกันเลย ไป ตอนนี้นะครับก็คือรองเท้าทุกคู่ที่อยู่ในบ้านผมนะครับเราก็จะมาดูคู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกของผมนะครับคือเบเกอร์นะครับเบเกอร์ข้อดีของเขาคือพื้นนะครับมันกระชับกับพื้นดีมันแบบเวลาเล่นนะครับมันจะหนึบเวลาวิ่งมันจะไม่สะดุดหรือว่ามันจะไม่ลื่นนะครับอันนี้คือสปอนเซอร์ของเรานะครับเบเกอร์นะครับ ข้างในก็กระชับนุ่มครับ
ต้องขอขอบคุณเบเกอร์ด้วยนะครับคู่นี้นะฮะ
ครับ
ตอนนั้นส่งมาให้พี่ภพรีวิวเนาะโอเค
ตอนนี้ไซส์ตอนนี้คือ39นะครับ
ตัวนี้39พบใส่น้อยมากเลยเนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นในคอร์ตเนาะ
คู่สองนะครับคือคู่นี้นะครับ
คู่นี้
X คู่แรกนะครับคือ X สีแดงดำนะครับผม
ครับ
อันนี้ข้อดีคือมันกระชับข้างหลังคือมันจะนุ่มนะครับ แต่ว่าพื้นมันก็พอใส่ได้นะครับไม่ใช่แบบไม่ได้หายหมดเลยข้างหลังยังพอมีไว้มันดันการวิ่งครับเวลาวิ่งมันจะไม่ล้มง่าย
พบรู้สึกว่าอย่างนั้นเหรอครับแต่รู้สึกว่าปีที่แล้วมาล้มดาราล้มประจำทีมใช่ไหม
ใช่
ล้มเอาฟาวหรือว่าล้มจริงๆครับ
เอาฝาก
โอ้ล้มจนคนรำคาญ
เริ่มฟอร์มเนมา
โอ้โหเนมา ไปต่อไปเลยครับ
อันนี้ไซส์38นะครับ
ไซส์38นะ
นี่ไม่สิทธิ์นะครับ
โหสภาพเนาะคู่นี้รู้สึกว่าจะใช้คุ้มมากนะครับเนาะเพราะพบชอบมากเนาะ
จุด2ครับ
ทำไมถึงชอบครับคู่นี้
ไอ้ตอนนี้มันใส่ง่ายครับแล้วก็ข้างหลังมันนุ่มครับ แล้วมันก็เบาปุ่มนี้ก็ยังดีอยู่ครับถ้ามีข้างหลังมันก็สามารถยึดพื้นได้อยู่ครับ
แล้วด้านหน้าที่มันหายไปก่อนเพื่อนคืออะไรคะเวลาเรา speed ตัวเหรอครับ
ครับเวลา speed นั้นก็อยู่อย่างนี้ข้างหลังจะไม่ค่อยได้ใช้แต่ข้างหน้ามันต้องเป็นอย่างนี้
อ๋อเรา speed อย่างเดียว speed ตามบอล
speed วิ่งไล่
<laughs> แล้วระหว่างเนมิซิสกับ X นะคะพบว่าพบอันไหนที่ทำให้พบเบาเบากว่ากัน
Nemeziz ครับเพราะว่ารู้สึกความชอบมันต่างกันนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบ Nemeziz มากกว่า
เห็นแล้วแต่เนาะแต่ว่าเวลาใช้ก็ประมาณเดียวกันใช่ไหมคะมันเป็นสาย
ครับ
speed เหมือนกันใช่ไหม
ครับนี่ก็เบอร์39
เออ อืม
อันนี้คู่นี้แทบไม่ได้ใส่เลยครับ คือ Predator ครับ ดีทุกอย่างครับ ปุ่มก็ยังดีอยู่เลยแต่
ใช่แต่ทำไมไม่ค่อยได้ใส่เนาะตอนนั้นมันคับ
มันครับ
เออมันคับ
ข้อเสียก็คือตัวนี้ใส่ยากเลยครับ
พบก็เลยไม่ค่อยใส่นะใส่จนนิ้วหัก
อันนี้ ลองท็อป
ลองตามหาเกือบตายเนาะวันนั้นเนาะจำได้
8.2 ครับ
เออแล้วแม่ก็เคยลองใส่ให้พี่ภพแล้วด้วยเบาจริงๆเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย
แต่ว่ามันใส่ยาก
เออมันใส่ยากแล้วเวลา speed อะไรอย่างนี้ล่ะครับ
ก็ดีครับ เพราะว่าไอตอน speed ปุ่มยังดีอยู่เลย
เออนั่นไง
มันก็จิกพื้นได้ดี
อ้าวแล้วอย่างนี้อันนี้ก็คืออันนี้นะพบมันใส่มาทุกอันแล้วนะครับว่าเนี่ย X เนาะ Nemeziz Predator 3อันนี้เป็นยังไง
Predator มันเอาไว้ควบคุมบอลหรือไม่ก็ อันนี้เหมือนรู้สึกดีว่าน่าจะไว้เล่นกับกองหลังครับ
อืม
เพราะว่ามันน่าจะควบคุมบอลดีเพราะดู upper เขามัน
อ๋อ เออใช่เนาะมันมี
เวลาเขาเปิดบอลมาแล้วเวลาดูดบอลมันจะอาจจะดูดง่ายขึ้นครับ
มันเป็นตะข่ายเนาะโอเคอันนี้ความรู้สึกพี่ภพนะคะใครว่างเนี่ยก็ค่อยเม้นบอกมาบอกกันแล้วกันอันนี้เบอร์อะไรคะพี่ภพ
เบอร์ 39 ครับ
39คู่ต่อไปน้องพีมที่กำลังตั้งใจว่าจะเล่นบอลกับพี่ภพเนาะได้เล่นไหมเอาจริงๆได้เล่นไหม
ซาร่า ครับ ไม่ครับได้เล่นแป๊บเดียว 2-3 วันแล้วก็พอ
เนาะสภาพแทบไม่ได้ใส่เลยเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้พี่ภพไม่ได้ใส่เองไม่เป็นไรครับแต่อันนี้คือของน้องพีม
พื้นยังดีอยู่เลยครับ
มากเลยแหละเพราะว่าแทบไม่ได้ใส่เลยครับผม
แล้วก็มา X.3 ของนี้สีเขียว อันนี้ก็เหมือนอันนี้เลยครับ แต่ว่ามันข้างหลังมันนุ่มกว่าเยอะเลยเพราะอันนี้ไม่ค่อยได้ใส่แล้ว
ไหนก็ดู
เห็นไหมมันนูนกว่า
เออใช่เออนี่ไงมันนูนออกมาอันนี้เป็นจุดอะไรครับนี่
3
อันนั้นจุดอะไร
3
นั่นก็จุด3เหมือนกันแต่ว่าคนละปีเหรอคะ
อันนี้แม่ซื้อให้เพราะว่าเห็นแม่บอกว่ามันลด900 บาท
อ๋อใช่ตอนนั้นหลักร้อยใช่จำได้โอเค เราก็ซื้อมากะว่าจะได้ใส่ก็ไม่ค่อยได้ใส่เหมือนกันไหนดูขอดูปุ่มให้น้องหน่อยด้วยค่ะ
อยู่ที่ ยังไม่ได้ใส่เลย
ยังไม่ได้ใส่เลยคู่นี้อดคลิปเลยบอกเลยตอนนั้นกะว่าจะให้น้องก็ไม่ได้ให้กันสักทีเนาะอ่ะไปคู่ต่อไปฮะ ของพี่ภพ เออ
แต่คู่แรกคือคู่นี้
<laughs> คู่ไหนอ๋อคู่นี้แล้วนี่เป็นคนบ้านะไม่ค่อยชอบทิ้งของนะก็จะเก็บไว้ให้รกบ้านไปอย่างนั้นนี่คือเนเบซีดคู่แรกของพี่ภพเลยเนาะสภาพเนาะสภาพคือไม่ควรจะเป็นสภาพของรองเท้าอีกต่อไปแต่วันนี้ใช้หนักของจริงแสดงว่าแบบเนเบซีดนี่พี่ภพชอบจริงๆนะเพราะว่าส่วนใหญ่ปุ่มไม่ไปแต่ว่าขนาดไปก่อนเนาะ
มันเก่าแล้ว
โครโนส
อันนี้คือรุ่นคูนอนนะครับ
วันนั้นเราไปเจอที่เขาใหญ่
ใช่
ปากช่อง
ใช่ อันนี้เห็นมันถูกแล้วก็คุณภาพมันอาจจะดี ก็เลยลองซื้อมาว่าจะให้น้องที่โรงเรียนครับ
แต่ว่าไม่ทันให้แล้ว
ใช่ครับ
โอเคก็เลยเราจะทำยังไงกับรองเท้าพวกนี้ครับตอนนี้ที่เราคุยกัน
ทีนี้ทุกคู่ก็จะแจกหมดเลยนะครับ
พบจะแจกให้น้องหมดเลยอันนี้พี่ภพจะแจกให้น้องหมดเลยนะครับใครที่อยากได้คู่ไหนมาให้ทำยังไงดีครับกติกา เราแจกปีใหม่ให้น้องอะเนาะก็คือถ้าใครใส่อยากได้อะไรใส่ไซส์ไหนที่มีพี่ภพมีอยู่ตรงนี้ให้เขียนมา
ใช่
เม้นมาข้างใต้
แล้วก็ให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันครับมันอาจจะมีโอกาสเยอะขึ้น
ทำการอะไรนะ ไลฟ์สด
ไลฟ์สดแจกครับ
สัก 3-4 วันต่อจากนั้นเนาะเพราะว่าช่วงนี้ปิดโควิดอยู่แล้วก็เลยเดี๋ยวมีเวลาแน่นอนที่จะทำตอนไหนก็ได้สัก 3-4 วัน
แล้วก็ เขียนว่าอยากได้รองเท้าอะไรนะครับแล้วก็แฮชแท็กไว้
ได้
รองเท้าคู่เก่า
โอเคนะก็จะได้ คู่ที่ตัวเองต้องการด้วยเนาะ
อันนี้ครับแล้วก็มีสปอนเซอร์จากร้านฟุตบอลคอนเนอร์นะครับของพี่โตนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่โตนะครับฝากมาให้นะครับนี่คือสปอนเซอร์ที่จะแจกน้องๆครับ
มีอยู่
3คู่นะครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะเพราะพวกเราไปใช้สถานที่กันบ่อยมากแฮชแท็กร้าน Corner Football Boot นะคะอยู่ที่โคราชมีการสั่งออนไลน์ได้ทั้งประเทศเลยทั้งโลกจักรวาลนี้ใครอยากได้สั่งมาเลยรองเท้าดีมาก
รองเท้าดีแล้วก็ถูกครับ
ใครอยากได้ถุงเท้า3คู่นี้ก็ให้เม้นไว้ใต้คลิปก็คือถ้าเกิดเราเจอชื่อใครต้องการอะไรเราจะแบ่งเป็นประเภทเป็นกลุ่มๆเนาะใครอยากได้อันนั้นอะไรนะครับ
เบเกอร์ครับ
เบเกอร์ที่เป็นฟุตซอลนะคะ อันนี้ก็คือ X
X สีแดง
ครับ
อันนี้คือเนมิซิส
เนมิซิสสีชมพู อันนั้นเบอร์3 37
38
38นะคะ อันนี้เบอร์
อันนี้39
อันนี้เบอร์39เบอร์3
8
38
อันนี้3ประมาณ39 40ครับ
39 40เนมิซิสเบอร์40แล้วก็ Predator เบอร์
39
39 18.2นะคะซาร่าของน้องพีมแฮชแท็กซาร่าน้องพีมเบอร์33อันนั้นก็คือแฮชแท็ก อะไรเอ่ย
X สีเขียว
X สีเขียว
39
39เบอร์39แล้วก็โครนอสครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยแน่นอน
คนน้อย40
10ครับ
ก็เลยว่าจะมาแจกตั้งนานแล้วถือเป็นโอกาสแจกให้ปีใหม่ไปเลยแล้วก็ถุงเท้าอีก3 คู่ตรง
และทั้งหมดนี้ก็คือรองเท้าสตั๊ดที่อยู่ในบ้านพบทุกคู่เลยนะถ้าใครอยากได้นะครับก็เม้นจองไว้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเวลาในการจับฉลากอีกทีนะครับแล้วก็ในการไลฟ์สดนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับผมครับบ๊ายบาย